ในวันที่ทุกอย่างเป็นการลงทุน คำถามคือถ้าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ ควรเลือกซื้อคอนโดหรือบ้าน ผมจะพาไปดูกันครับ คอนโดตอบโจทย์คนเมืองเดินทางง่าย ใกล้รถไฟฟ้า ราคาย่อมเยากว่าบ้าน เหมาะสำหรับปล่อยเช่าระยะสั้นและระยะยาว ผลตอบแทนประมาณ สี่ถึงหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ข้อดีของการลงทุนคอนโด ราคาขึ้นเร็วโดยเฉพาะโครงการใกล้แหล่งงาน ดูแลง่ายไม่ซ่อมบำรุงเยอะ ขายต่อหรือปล่อยเช่าได้ไว ทำเลดี ข้อเสียของการลงทุน ค่าเสื่อม เช่น เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ค่าส่วนกลางรายปี ราคาคอนโดบางโซนเริ่มอิ่มตัว ตัดภาพมาที่บ้านนะครับ บ้านเดี่ยวเหมาะสำหรับการถือระยะยาว มีแนวโน้มราคาขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะแปลงใหญ่ในย่านขยายเมือง ข้อดีของการลงทุนบ้าน ที่ดินมีมูลค่าเพิ่มตามกาลเวลา มีดีมานด์สูงสำหรับครอบครัว พัฒนาเป็นโฮมออฟฟิศ ร้านค้าหรือทรัพย์เพื่อเช่าได้หลายแบบ ข้อเสียของการลงทุน เงินลงทุนเริ่มต้นสูง ค่าดูแลซ่อมแซมเยอะ ใช้เวลาขายต่อค่อนข้างนาน สรุปการลงทุนคอนโดและบ้าน คอนโดคล่องตัวปล่อยเช่าไว เหมาะกับนักลงทุนเริ่มต้น บ้านทุนสูงกว่า แต่ถือยาวคุ้มกว่า เหมาะกับคนวางแผนในชีวิตระยะยาว สุดท้ายไม่ใช่แค่เลือกซื้อ แต่คือการวางอนาคตของคุณ แล้วคุณล่ะ พร้อมลงทุนแบบไหน